ว้าว ของเล่นเต็มไปหมดเลย ดูสิ โอ้โห แล้ววันนี้ก็มีของเล่นที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ เราจะมาแกะกล่องใหม่กัน มาเลยดีกว่า ดูสิครับว่าของเล่นที่อยู่ตรงกลางนี้ มันจะมีความสามารถอะไร และมันจะเดินเดินได้ไหม มันจะวิ่งเร็วแค่ไหน นี่ข้างในเป็นสีแดงนะครับ เป็นเจ้าไดโนเสาร์พ่นพิษนั่นเองนะครับ โรโบไดโนเสาร์
นี่ไง
หรือเปล่านะครับ
มันมีอะไรนะ
Parasaurolophus ไม่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเอ้ยมาดูข้างหลังสิมันมีหลายแบบเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ แต่เราได้แบบนี้มาแต่เป็นสีแดงนะครับอ่าแกะเลยดีกว่าครับแทนแทนแทนมาแล้วครับเนี่ยมาดูครับว่าเราต้องใส่ถ่านกี่ก้อนใส่ถ่านสามก้อนนะครับ เราก็จะใส่ถ่านกันอ่าแล้วก็ก้อนสุดท้ายนะครับเอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วต้องปิดฝาก่อนมาถึงก็ร้องดังลั่นเลยอากอากอากเลยนี่เปิดสวิตช์ก็จะอยู่ถึงด้านนี้ครับ มาว้าวสวยมากเลยนะครับมีไฟที่ครีบนี่โอ้โหงานดีครับงานดีงานสวยนะครับอ่ะเอาตัวต่อไหนมาวิ่งกับมันดีนี่เอาตัวนี้ดีกว่าโอ้ตัวนี้แค่บีบปากมันก็วิ่งแล้วดูสิเห็นไหมเท่มากมากนะครับ ต่อไปนี่เอาตัวนี้มาโอ้ไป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 อ่าช้างมาบ้าง elephant นี่ crocodile จระเข้จากแม่น้ำไนล์นะครับ นี่ crocodile ต้องวิ่งคู่กับเจ้านี่อีกัวน่าครับอีกัวน่าอีกัวน่าว้าวตีคู่กันมาเลยนะครับว้าวมาแล้วครับชบาแก้วกับก้านกล้วยว้าวจึ๊กมาแล้วครับมาแล้วครับนี่นี่นี่อ่ะปิดดีกว่ามาเล่นของเล่นชิ้นถัดไปนะครับนี่ rat นี่เจ้าหนูนั่นเองต้องคู่กับเจ้าไทรเซราทอปนี่มามามาวิ่งแข่งกันมาลูกเจ้าหนูวิ่งเร็วกว่านะครับนี่ต่อไปก็เป็นเจ้า zebra ม้าลาย orange zebra แข่งกับเจ้า green zebra มาแล้วครับ one two let's go ไป โอ้ย นี่ต่อไปมาดูเจ้าคู่นี้นะครับ นี่ทอร์นอซอรัสโรบอสนะครับ เจอกับเจ้า Red Tyrannosaurus นะครับ เจ้าสายพันธุ์กินเนื้อนะครับ นี่แล้วก็มีวัวมาเต้นโชว์ ว้าว นี่ แทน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  โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye.